สวัสดีครับ ผมนายอดิศรนะครับผม วันนี้จะมา สอนวิธีการแชร์ไฟล์นะครับผมใน Share Drive นะครับ ให้ผู้ใช้งานคนอื่นๆนะครับผม อันดับแรกนะครับผมให้เราเข้ามาที่ Google Drive นะครับผม แล้วเราเข้ามาที่ Share Drive นะครับ แล้วเราต้อง แล้วเราเลือกโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์ที่เราต้องการจะแชร์นะครับผม ในตัวอย่างผมจะแชร์ไฟล์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู เอฟ เอช นั่นก็คือ Work from Home นี้นะครับผม ให้เรากดคลิกเลือกที่ไฟล์นั้นครับผม แล้วเรากดคลิกขวาครับ จากนั้นจะมี ที่เป็นรูปคนและเป็นรูปบวกนะครับผม ให้เรากดคำว่าแชร์ครับผม ให้กดคลิกซ้ายเข้าไปครับ เมื่อเมื่อเรากดคลิกซ้ายเข้ามาแล้วนะครับ ช่องด้านบนจะเป็นช่องของการเพิ่มผู้คนนะครับผม ก็คือเราสามารถ ใส่ที่อยู่อีเมลลงไปได้เลยนะครับผม ตัวอย่างเช่นผมจะเพิ่มให้ เป็นพี่ออฟฝ่ายไอทีนะครับผม ให้เรากด เลือกนะครับผม เมื่อเรากดเลือกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผม เราจะสามารถกำหนดสิทธิ์ให้ได้นะครับผมว่า จะให้เป็น Editor Comment หรือว่า Viewer นะครับผม เราสามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนของผู้มีสิทธิ์อ่านและแสดงความคิดเห็นก็คือ Comment และ View เนี่ยนะครับผม จะไม่สามารถ Copy ไฟล์ของเรา ดาวน์โหลดไฟล์ของเรา หรือว่าสั่งปริ้นไฟล์ของเราได้นะครับผม จะมีสิทธิ์ได้แค่ อ่านแล้วก็แสดงความคิดเห็น แต่ถ้าเป็น Editor นะครับผม จะสามารถแก้ไขไฟล์ของเราได้ด้วยนะครับผม และสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับผม เหมือนที่เราทำได้เลยนะครับผม ตัวอย่างเช่นผม จะเลือกให้เป็นผู้แค่มีสิทธิ์อ่านก็คือ View นะครับผม เราสามารถส่งข้อความหาได้นะครับผม อย่างผมจะส่งคำว่า test นะครับ test share ศูนย์หนึ่งนะครับผม เมื่อเราติ๊กถูกจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ จากนั้นเรากดส่งครับผม เมื่อเรา เลือกผู้ที่เราต้องการจะแชร์แล้วนะครับผม กดส่งเลยครับ เมื่อเรากดส่งนะครับ จะมีการ เด้งเตือนของแอปขึ้นมาว่า คุณต้องการที่จะแชร์ไฟล์นี้ ไปให้กับคนนี้จริงๆใช่ไหม ให้เรากดแชร์ต่อไปครับ เมื่อถ้าเราใส่อีเมลอะไรถูกแล้วนะครับ ให้เราเช็คอีกทีนึงนะครับ ให้เรากดแชร์ต่อไปครับผม เรียบร้อยครับผม จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ไฟล์ที่เราแชร์ให้คนอื่นแล้วนะครับผม จะมีรูป ที่เป็นรูปคนสองคนขึ้นอย่างนี้นะครับผม วิธีการแชร์อีกหนึ่งวิธีนะครับผม ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งเราสามารถกดแชร์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผม และอีกวิและวิธีการแชร์อีกหนึ่งวิธีนะครับ คือการแชร์แบบใช้ลิงก์นะครับผม สังเกตด้านล่างนะครับผม จะมีคำว่ารับลิงก์นะครับผม ให้เรากดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผม ให้เรามาเลือก เมื่อกดเข้ามาตรงนี้นะครับผม ให้เราเลือกได้นะครับ ว่าเราต้องการที่จะให้ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ สามารถแก้ไขได้หรือว่ายังไง ให้เราเลือกได้ครับ อย่างตัวอย่างผมเลือกแค่คนที่เป็น Appbit นะครับผม แล้วเราสามารถเลือกสิทธิ์ได้เลยนะครับ ว่าลิงก์นี้สามารถให้คนคนนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คืออ่านแสดงความเห็นหรือว่าเป็น Editor นะครับผม ตัวอย่างผมจะให้เป็นสิทธิ์อ่านนะครับผม จากนั้นเรากดคัดลอกลิงก์เลยครับผม และวิธีการแชร์ผ่านลิงก์นะครับผม ตัวอย่างนะครับผม คือการเมื่อเราให้เราเข้าไปที่ ตัวบัญชี Gmail ของเรานะครับผม ให้เลือกที่ตรงนี้นะครับผม แล้วคลิกคำว่า Gmail นะครับ อ่านะครับผม เมื่อเราเลือกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเขียนนะครับผม ก็คือตัวรูปหมายบวกข้างบนนะครับผม ซ้ายบนนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผม เรา สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะส่งถึงใครนะครับ ตัวอย่างผมส่ง เป็นของพี่ออฟไอทีนะครับผม เรื่องนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการ จะส่งเป็นอะไรนะครับผม ผมจะใช้คำว่า test share นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม จากนั้นเราสามารถนำลิงก์มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับผม เมื่อทำขั้นตอนอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผม ให้เรากดคำว่าส่งได้เลยครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อเราเข้ามาดูคำว่าส่งแล้วก็คือส่งไปแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ แชร์ไฟล์ผ่านอีเมลนะครับผม และนี่เป็นวิดีโอสอนวิธีการแชร์ไฟล์ให้ผู้ใช้งานคนอื่นๆนะครับ ใน Share Drive นะครับผม สามารถเข้ามาทำงานกับร่วมร่วมกันกับเราได้นะครับผม และเป็นวิธีการสอนวิธีการแชร์ผ่านตัว Google Drive แล้วก็แชร์ผ่านลิงก์นะครับผม และหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ